หนูอยากกินขนมบ้าง
เอ๊ะยีเด็กนี่นี่ บอกให้กินไข่ต้มก็กินไปสิ เรื่องมาก
พี่มีนา พี่ทำอาหารให้หนูกินหน่อยได้ไหมครับ
นี่พูดไม่รู้เรื่องหรือไงฮะ รู้อยากจะโดนแบบนี้หึ
โอ๊ยพี่มีนา หนูเจ็บ
เจ็บก็ดีสิ จะได้จำ ไปนอนได้แล้ว
พี่มีนา หนูยังไม่ง่วง
ยังไม่ง่วงกันเหรอ ยังไม่ง่วงกันเหรอ ฮะ ไปนอนไป
เดี๋ยวหนูจะไปนอนเดี๋ยวนี้แหละค่ะ อย่าตีหนูเลยนะคะ หนูผิดไปแล้ว
สวัสดีค่ะคุณพลอย
มีนา เดี๋ยวเธอช่วยเตรียมกระเป๋าเสื้อผ้า แล้วก็เอกสารที่วางอยู่บนโต๊ะให้หน่อยนะ
ได้ค่ะ
พี่หมิง เร็วๆหน่อย ประชุมครั้งเนี้ยสำคัญต่อบริษัทเรามากเลยนะ เนี่ยเราต้องรีบไปให้ทันก่อนเที่ยงด้วย
กลับมาแล้วเหรอคะ นี่กระเป๋าค่ะ แล้วก็เอกสารค่ะ
ขอบใจมากนะมีนาอ่านี่ พี่ซื้อขนมมาฝากเธอกับน้องปาย เอาไว้กินด้วยกันนะ
ขอบคุณค่ะ
ว่าแต่น้องปายล่ะ
อ๋อ ขึ้นไปนอนแล้วค่ะ
พี่หมิง งั้นเราขึ้นไปดูลูกก่อนไหม
เราไม่ต้องไปรบกวนลูกหรอก ให้ลูกอะพักผ่อนเถอะ
แม่
อ้าวลูก ตื่นแล้วเหรอ มา ให้แม่ก่อนหน่อยเร็ว
โอ๊ยแม่ หนูเจ็บ
เป็นไรคะลูกหืม
พอดีหนูแค่ล้มเองค่ะ หนูไม่เป็นอะไรค่ะแม่
ต้องขอโทษด้วยนะคะคุณพลอย คงเป็นเพราะว่าหนูมัวแต่ทำความสะอาดบ้าน เลยไม่ทันได้ดูน้องอะค่ะ
ยังไงต่อไปเนี้ย เวลาเธอจะทำอะไรอ่ะ ก็ระวังหน่อยละกัน
ต้องขอโทษจริงๆนะคะคุณพลอย ไม่เป็นไรนะ พี่ต้องขอโทษด้วยนะ ต่อไปอ่ะ พี่สัญญาว่าจะดูแลหนูให้ดีกว่านี้นะคะ
มีนา ยังไงวันสองวันเนี้ยที่พี่กับพี่หมิงอ่ะไปคุยธุระที่ต่างจังหวัด ฝากดูแลลูกปลายด้วยนะ
ได้ค่ะ
ลูกปลาย ช่วงที่พ่อกับแม่ไม่อยู่บ้านอ่ะ อย่าดื้ออย่าซนนะ แล้วก็เชื่อฟังพี่มีนาเขาด้วยล่ะ ไปค่ะพี่หมิง
พอดีพี่ลืมของไว้ข้างบนอ่ะ เดี๋ยวพี่ไปเอาก่อนนะ
เป็นเด็กดีนะคะ พี่หมิง ไปเลยค่ะ
พ่อคะ หนูรักพ่อกับแม่นะคะ
พ่อกับแม่ก็รักลูกนะ
เดินทางปลอดภัยนะคะ เมื่อกี้อะคิดจะฟ้องพ่อแม่เหรอฮะ อยากโดนใช่ไหม
หนูเปล่านะคะ หนูขอโทษนะคะ
อย่าปากโป้งไปฟ้องพ่อแม่เด็ดขาดไม่งั้น เจอดีแน่ เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
ขึ้นไปนอนได้แล้วไป
ค่ะ
ฮัลโหลที่รัก พอดีว่าเจ้านายหนูอ่ะเขาไปต่างจังหวัด2 วัน พี่ต้ามาหาเขาหน่อยสิ ซื้อเบียร์มาด้วยนะ
โอเค งั้นรอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวจะรีบไป
จ้าที่รัก
โอ้โห มีนา บ้านเจ้านายเธอนี่มันก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย สวยกว่าบ้านเราเยอะเลยอะ
ก็แง่สิ พี่ไม่ต้องเกรงใจนะ คิดซะว่าบ้านเนี้ยเป็นบ้านเราก็แล้วกัน
แบบเนี้ยเราต้องฉลองเว้ย มามามา ชน ชน นี่นะ พี่ไม่ไหวแล้ว พี่ขอกลับบ้านก่อนนะ
เฮ้ยพี่ จะรีบไปไหน คืนเนี้ยก็นอนนี่สิ บ้านเนี้ยก็เหมือนบ้านเรานั่นแหละ เราไม่ได้อันนั้นกันนานๆแล้วนะ
งั้นพี่ขอจัดตรงนี้เลยนะ
พี่มีนา หนูหิวข้าว
โอ๊ย อะไรนักหนา เอานี่ไปกินไป
พี่มีนา หนูหิวข้าว หนูอยากกินข้าว
พูดไม่รู้เรื่องใช่ไหมฮะอยากจะโดนแบบนี้ใช่ไหม
โอ๊ย
หยุด นี่เธอทำอะไรลูกฉัน ลูกไป เป็นไรหรือเปล่าลูก
คุณพลอยมาได้ไงคะ
มาได้ไงงั้นเหรอ พอดีพี่ลืมของไว้ข้างบนอ่ะ เดี๋ยวพี่ไปเอาก่อนนะ
เป็นไรอ่ะพี่หมิง
พี่ว่ามันแปลกๆนะ
โอ๊ยแม่ หนูเจ็บ
เป็นไรคะลูกหืม
ตะกี้อ่ะ พี่เลย แอบติดกล้องไว้หลังกระจกอ่ะ เฮ้ย ไอหมอนี่เป็นใครวะ ทำไมมานั่งกินเบียร์กับมีนาที่บ้านเราเนี่ย
ไหน ขอดูหน่อย ทำไมมีนาถึงพาคนแปลกหน้าเข้ามาบ้านเราอ่ะ แถมยังกินเหล้าด้วย แบบนี้ต้องไม่ดีกับลูกเราแน่ๆพี่ เรารีบกลับไปดูลูกกันดีกว่า
แต่ว่า
เรื่องประชุมอ่ะเอาไว้ก่อน ตอนนี้ลูกเราสำคัญกว่านะ
คุณพลอย คุณหมิง ฟังฉันอธิบายก่อนนะคะ
คุณไม่ต้องมาแก้ตัวเลย ผมไม่อยากฟังคำอธิบายอะไรจากคุณทั้งนั้น ผมนึกไม่ถึงเลย ว่าคุณเนี่ยจะเป็นคนโหดร้ายแบบนี้ ผมจ้างคุณมาดูแลลูกผม แต่ทำไม คุณถึงมีจิตใจโหดเหี้ยมขนาดนี้ แถมมีหนำซ้ำ คุณยังกล้าพาผู้ชายเข้ามากินเหล้าที่บ้านผมอีก ผมไม่กล้านึกเลยจริงๆว่าที่ผ่านมา คุณทำอะไรกับลูกผมบ้าง เขาเป็นแค่เด็กนะ วันข้างหน้า คุณก็ต้องเป็นแม่คน ถ้าผมทำแบบนี้กับลูกคุณบ้างคุณจะรู้สึกยังไง
เออ ฉันขอโทษนะคะ
คุณไม่ต้องมาขอโทษเลย คุณเตรียมตัวไปชดใช้กรรมในคุก กับสิ่งที่คุณก่อไว้ได้เลย ผมได้เรียกตำรวจมาจับคุณละ
พ่อคะ อย่าเรียกตำรวจมาจับพี่มีนาเลยนะคะ อย่างน้อยเขาก็เป็นเพื่อนของหนู เวลาที่พ่อกับแม่ไม่อยู่บ้าน
คุณเห็นไหม ขนาดเด็ก เขายังมีจิตใจเมตตากับคนเลย ผมไม่เอาเรื่องคุณกับแฟนคุณก็ได้ เก็บข้าวของแล้วไสหัวออกจากบ้านผมไป
ค่ะค่ะ
ลูกปาย แม่ขอโทษนะ ที่แม่ไม่มีเวลาให้หนูเลยอะ
พ่อจ๋าแม่จ๋าอย่าทิ้งหนูอยู่คนเดียว
มันเจ็บจนทนไม่